สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับน้องยูกิไหทองคำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมักม่วน Lifestyle วันพฤหัสที่ 4 พฤษภาคม พศ 2566 เมื่อวานน้องยูกิมาถ่ายรายการ 3 แซบที่ช่อง 3 ก่อนถ่ายทำน้องยูกิซ้อม สวยงามมากๆเลยค่ะ ซุปตาน้อย โกอินเตอร์จริงๆเลยค่ะ โชว์สปิริตก่อนถ่ายรายการ 3 แซบ FC แฟนคลับ ถ้าอยากดูย้อนหลังเข้าไปชมที่เพจยูกิเพ็ญผกาได้เลยนะคะ น่ารักมากเลย ไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์ น้องยูกิ ตอนซ้อมนี้บอกได้เลย เสมือนจริง ทำการบ้านมาอย่างดีขอบคุณมากนะคะ ที่ไลฟ์สดให้แม่แม่ FC ทุกๆท่านที่ได้รับชม น้องยูกิสวยออร่าสุดๆ และปังมาก ไม่สวยแค่น้องยูกินะคะ สวยทุกคนแดนเซอร์นี่น่ารัก หุ่นดีทุกคนเลยค่ะ สุดยอดแอดชอบดูนะคะ เวลาที่ยูกิแบนด์ไปแสดงที่ไหนขึ้นเวทีที่ไหน แอดจะต้องติดตาม ต้องดูทุกๆเวทีเลยค่ะ ถึงจะดูไม่จบแต่แอดก็เข้าไปดู คือมันมีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้คือไอดอลแล้วก็เป็นเด็กที่เป็นตัวอย่างอะค่ะ เด็กแค่อายุ 16 ซึ่งยังเด็กๆอยู่เลยอะแต่ทำเวลาขึ้นเวทีร้องเพลง น้องก็จะไม่เหมือนอายุ 16 นะคะ แต่หลังจากลงจากเวทีแล้วเนี่ย คือเด็กน้อยคนหนึ่ง นี่แหละค่ะ น้องเขาสามารถแยกแยะได้ งานคืองาน หลังจากงานแล้วน้องก็จะใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่ง น่ารักจริงๆเลยค่ะ เวลาทำงานน้องจริงจังมาก ทำงานชีวิตเขาไม่เหมือนเด็กนะ คือ เต็มที่กับงานทุกๆงานที่น้องแสดงและขึ้นเวที ต้องชื่นชมเด็กคนนี้ แอดติดตามน้องเขาตั้งแต่ยังเล็กๆเลยนะคะ ที่ไปประกวดซุปเปอร์เทนแล้วก็มาอยู่คณะหมอลำเสียงวิหก แล้วน้องออกจากคณะหมอลำวิหกลงจากเวที แล้วเข้ามาอยู่ยูกิไหทองคำแอดก็ยังติดตามอยู่เรื่อยๆนะคะ ติดตามตั้งแต่อายุยังน้อยๆเลยนะคะ จนถึงตอนนี้อายุ 16 ปีอะค่ะ คือมันมีความรู้สึกผูกพันนะคะ ไม่ว่าน้องคนนี้จะเป็นยังไงคือรู้เลยว่าน้องคนนี้นิสัยเป็นยังไง แอดชื่นชมมาก น้องคนนี้เก่งจริงๆค่ะ อย่างเมื่อวานนี้เป็นแค่งานซ้อมน้องยังจริงจังได้ขนาดนี้ น้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานของตัวเองได้ดีมาก ขนาดไม่สบายนะ ยังต้องขึ้นเวทีร้องเพลง เพื่อที่จะให้ FC แฟนคลับได้รับชม เด็กเพียงแค่อายุ 16 สาวน้อยมหัศจรรย์จริงๆ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน แอดก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เมื่อวานถ่ายทำสามแซบนี้ ออกรายการน่าจะประมาณ 14 นะคะ วันที่ 14 FC แฟนคลับรอติดตามชมรายการสามแซบน้องยูกิไหทองคำด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมรับฟัง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับคนใหม่อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวสาร พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ